ติ่งข่าวเน้นๆสวัสดีครับวันนี้อาจารย์วิษณุยืนยันนะครับว่ามีข่าวใหญ่นะฮะก็จะเป็นข่าวเรื่องทูลเกล้าครม.หรือเป็นข่าวเรื่องพระราชทานอภัยโทษคุณทักษิณเพราะว่าเอกสารที่คุณทักษิณขอพระราชทานอภัยโทษเนี่ยนะถึงมือวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมรักษาการนะครับวงเล็บปืนรักษาการอยู่นะครับอาจารย์วิษณุบอกว่ามาถึงแล้วนะฮะเอกสารเยอะมากและตรวจสอบแล้วตามกระบวนการทั้งหมดแล้วนะครับก็หมายความว่า คุณทักษิณนั้น ตอนนี้อาจารย์วิษณุยืนยันว่ายังนอนอยู่โรงพยาบาลตำรวจอยู่นะครับไม่ใช่ไปนอนโรงพยาบาลเอกชนใดๆนะครับและเขามีสิทธิ์ขอพระราชทานอภัยโทษเป็นกรณีพิเศษแต่อาจารย์วิษณุบอกว่าคงไม่ทันรัฐบาลลุงตู่นะฮะอาจจะทันรัฐบาลคุณเศรษฐานะฮะเพราะนายกจะต้องเป็นคนทูลเกล้านะฮะขอพระราชทานอภัยโทษในนามนะฮะนายกรัฐมนตรีนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้คนก็เลยบอกว่าเรื่องคุณทักษิณเนี่ยนะครับ มาถึงก็นอนคุกแค่ครึ่งวันเท่านั้นเองนะครับหลังจากนั้นก็ไปอยู่โรงพยาบาลแล้วและอีกไม่กี่วันนะฮะถ้าเกิดมีการพระราชทานอภัยโทษก็จะออกจากคุกได้ทันทีกรมราชทัณฑ์จะไม่มีสิทธิ์กักขังใดๆแล้วนะครับเขาเรียกว่าก็ลดโทษให้เป็นกรณีพิเศษนะครับถ้ามีค่าปรับอะไรก็ต้องคืนให้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องกระบวนการยุติธรรมพอคุณทักษิณเข้ามาสู่กระบวนการยุติธรรมกระบวนการยุติธรรมก็เป็นอย่างนี้ฮะก็มีการพระราชทานอภัยโทษทั้งทั่วไปทั้งขอนะครับทั้งหมดนี้อยู่ที่พระราชอำนาจวินิจฉัยกันแล้วกันเราไม่ไปก้าวล่วงนะครับแต่ว่ากระบวนการมันเป็นอย่างนี้ได้รัฐบาลใหม่แล้วคุณเศรษฐาแล้วนะครับและครม.ก็โปรดเกล้านะครับหลังจากนั้นเราก็คงจะได้เห็นอะไรที่เราคำนวณไว้แล้วเนี่ยไม่ได้ผิดไปจากที่เราคิดเลยนะครับ